สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเช้านี้นะครับเราจะมาลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้พืชผักกันนะครับมีหลายท่านนะครับยังไม่เข้าใจ ยังถามมานะครับว่าเออลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้จำนวนเท่าไหร่อันนี้ผมก็ จะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะครับแบบนี้ที่เราทำเองเนี่ยนะครับ ขั้นต้นนะครับถ้าท่านทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยสีประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับนะครับเนี่ยไข่หนึ่งใบเราจะทำแบบนี้ได้ประมาณสักแปดขวดเก้าขวดเลยนะครับเนี่ยอันนี้มัน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับถ้าทำ ขวดหนึ่งลิตรเนี่ยได้ประมาณสิบขวดเนาะ อย่างนี้นะครับพอได้สีอย่างนี้เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเราไปตากแดดเนาะรู้อยู่แล้วเนาะถ้าเวลาจะจะใช้เนี่ยเราก็อย่างนี้นักหน่อยนะครับเนี่ย ขยอกขยอกอย่างนี้ให้เขาเข้ากันให้ดีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมทำเองครับประหยัดมากผมไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น ใช้นะครับขนาดนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองร้อยซีซีนะครับเนี่ยขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยถ้าประมาณเส้นที่สองบนเนี่ยนะจากล่างขึ้นมา จะอยู่ประมาณสองร้อยซีซีนะครับ <coughs> เราก็ใช้ประมาณสองร้อยซีซีนะครับของผมนะ ย้ำนะครับอันนี้เป็นสูตรของสวนผมเลยนะครับ นะ สวนอื่นนะครับจะใช้จำนวนเท่าไหร่จะต่างกันไปนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ของผมสองร้อยซีซีนะครับนี่นะครับจะแตะเส้นสองอย่างนี้นะ ใส่ลงไปเลยครับ อ่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ มีไม้หนึ่งอันนะครับนี่อย่างนี้คน นะครับคนสักสามสิบวินาที อ่าแล้วล่ะพอเข้ากันดีอย่างนี้ครับเราก็นำไปลดได้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนี่เป็นนะครับ นะครับยี่หร่าที่งามมากนะครับอ่ะ วิธีการลดนะครับเดี๋ยวขอถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ญาตนะครับ พยายามให้นิ่มที่สุดอ่ะ นี่ครับเนี่ย เอาวิธีการลดใกล้ๆให้ดูก่อนนี่ครับยี่หร่าผมไม่ได้ใช้เคมีใดๆเห็นไหมครับวิธีตัดก็ต้องมีด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับลดแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ยอดนะครับ นะครับพุ่งเป้าไปที่ยอดก่อนนะครับวิธีการลดครั้งแรกเลยนะ ยอดก่อนนะครับแล้วก็ให้เขาโดนลำต้นลงไปนะครับ เนี่ยครับลำต้นเห็นไหม ลำต้นนะครับ ลำต้นนะครับแล้วก็โคนนะครับโคน เนี่ยครับ พอแล้วเนี่ยครับเราก็ใช้ประมาณสัก สองสามลิตรเห็นไหมครับอ่ะมาดูส้มโอบ้าง นะครับขาวแตงกวาเห็นไหมครับนี่ดูนะผมไม่ได้ใช้สารเคมีเห็นไหมครับก็จะมีมดนะครับเนี่ยมาทำนะครับมา แมลงมากินนะครับก็จะมีไข่นะครับเราก็ใช้วิธีธรรมชาติที่ไล่เข้าไปนี่เหมือนกันครับ ยอดเห็นไหมครับลดยอดนะครับนี่คือส้มโอนะ ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้น นะครับ กับขี้ควายก็คือปุ๋ยคอกนะครับที่ยายเขาเลี้ยงอยู่ข้างๆสวนผมเนี่ยผมก็ไปตักมานะครับตากให้แห้งนะครับแล้วก็ใส่เดือนละครั้งนะครับไม่ได้ใส่เยอะเลย ขี้ควายนี่ใส่น้อยๆนะครับใส่ห่างๆด้วยนะครับเพราะว่าร้อน นะครับเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามีมีเทนเยอะนะครับมีก๊าซนะ ถ้าเราใส่เยอะนะครับกรดมีเทนนะครับก๊าซมีเทนเนี่ย มันก็จะไปทำความร้อนนะครับให้กับต้นไม้เรานะครับดูต้นสักผมสิครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ นะครับนี่เม็ดเมื่อวานวัดเม็ดสามสิบร้อยสามสิบหก แบบเดียวกันครับถ้าเราเอื้อมถึงนะตอนนี้นะเริ่มจะเอื้อมไม่ถึงแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับลด ยอดนะครับลงไปเลย ใบเห็นไหมครับ นะครับย้ำนะครับผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น นะครับบอกเลยไม่ได้เสียตังค์นะครับเพราะไม่มีตังค์ซื้อนะครับ นะก็ใช้แต่ดินทรีย์สังเคราะห์แสงผมทำทุกวันนะครับภรรยาผมก็ทำ ทุกวันเลยนะครับทำไว้แล้วก็ตากมีใช้ตลอดครับเห็นไหม ลาดโคนเห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับฝรั่งอ่ามาดูฝรั่งเห็นไหมครับ ฝรั่งก็เหมือนเดิมลาดต้นยอดเห็นไหมครับ นี่ครับลาดให้โดนดอกเข้าไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวดูต้นครับนี่ผมซื้อต้นพันธุ์มาห้าสิบบาทตลาดนัดแถวนี้แหละ ผมก็มาตัดเห็นไหมครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็ปลูกเขา ใส่ดินนะครับปลูกให้ปลูกให้ดี นะครับแล้วเราก็ราดรดจุลินทรีย์ทีละหนึ่งหนอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็จะเป็นแบบต้นใหญ่นู้นเห็นไหมครับนู้นเริ่มติดลูกแล้วเห็นไหมครับอ่างามไหมครับอ่า วันนี้นะครับผมมาบอกเคล็ดลับนะครับถึงการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของผมนะ ทุกอย่างใช้ได้หมดแม้กระทั่งมะละกอ มะละกอเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ายิ่งช่วงหน้าฝนก็ต้องระวังเชื้อรา แต่เราลดจุลินทรีย์เนี่ยลดได้ เพราะจุลินทรีย์เนี่ยไปช่วยเรื่องเชื้อราด้วยนะครับบอกไว้ก่อน นะครับทุเรียนผมก็มีเห็นไหมครับทุเรียนเข่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้นดูข้าวโพด ข้าวโพดผมปลูกในกระมังแตกๆก็ได้นะครับ ตะกร้าก็ได้นะครับอ่าดูมะเขือครับมะเขือเปราะ ก็ขึ้นหมดแล้วเห็นไหมครับ ไอ้เรื่องกินมามาแรงมากินอะไรพวกเนี้ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะเราไม่ได้ใช้สารเคมีไล่เขานะครับ ครับเราผมใช้เป็นเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่า เป็นน้ำขี้เถ้าน้ำปูนขาวซะมากกว่าครับผมวันนี้ก็มาแนะนำนะเบื้องต้น <coughs> พี่น้องท่านใดที่ เป็นหัวใจเกษตร มือใหม่นะครับที่อยากจะ เกษียณ อยากจะออกจากงานมากลับมาอยู่บ้านแล้วมาทำเอ่ออยากสอบถามอะไรก็พิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับก็ช่องผมมีสามช่องทางนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับก็ YouTube ชื่อนะครับเป็ดทองพูนวิถีอิสรภาพนะครับเป็ดทองพูนแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็วิถีอิสรภาพนะครับมีสระอะด้วยนะครับคำว่าอิสรภาพ นะครับแล้วก็ ทาง Facebook ก็เป็ดทองพูนนะครับนะ แล้วทาง TikTok ก็นะครับเป็ดทองพูนเกษตรพอเพียงนะครับ มีแค่นี้นะครับ ถ้า พี่น้องไปกดตามดูในใน YouTube นะครับนะครับ ก็ ข้องใจเออไม่ไม่เข้าใจนะครับ มีปัญหาอยากจะถามสอบถามอะไรก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ถามไว้ผมจะตอบ ผมก็จะพยายามนำอย่างนี้มาเสนอนะครับ เพราะว่านะ อันนี้คือ มันเหมือนกับเป็นชีวิตของผมแล้วนะครับนะเพราะ ผมก็นะครับ อาชีพหลักก็มีแต่ออนไลน์นะครับ มีพระเครื่องแล้วก็มีนะครับสวนนี่แหละครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็นะครับเอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบสวัสดีครับ